อ่าโอเคครับผมก็กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมอ่ะอยู่กับ Wo Long เช่นเคยนะครับผมมาหลังจาก อี พี ที่แล้วเราก็ได้เข้ามาจากปราสาทแล้วไปต้องปบุกละปราสาทละอ่ะไปลุยกัน โนซิจะเป็นยังไง อืมโอเคกระโดดมาอ่าเจอเจอจุดอัพว่ะ ไม่อัพ เฮ้ยอันนี้คุยหน่อยดิ
大役を追って交渉と一緒にここに来たんじゃが、何を思ったかあやつ一人で城に入ってしまっての。すぐに潜入して交渉を連れ戻してくれんか。
เนี่ยคุยกับเทพกระเรียน มันจะต้องขึ้นบันไดตรงนี้เปล่าเออเว้ยไปได้เว้ยไปได้เว้ย เออว่ะ ต้อง ต้องเข้าใจมันนิดนึงนะครับมาบวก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  บวก โอเคอ่ามาเปิบชูชูชูแล้วก็เสียบล่วง โอเคเก็บ เปิดเปิด โอ้ได้ระเบิดเว้ยเอามาทำไมไม่ต้องการ ไปครับ ข้างล่างน่าจะตีนเยอะเลยฮันแน่ฮันแน่เฮ้ยโชว์มานี่อืมเอาหินไปมึงอืม หืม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 เรียบร้อยตายห่าไปแล้วไปครับ เก็บ ไป ไหนขอลองเล่น ขวานหน่อยดิอืมอืมอืม อืม อืมอืมอืม อืมอืมอืมเดี๋ยวนะเฮ้ย โชว์เดี๋ยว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  เฮ้ยโอ้โหไม่โดนทั้งทีเออเออขวานคือจะตีช้าหน่อยนะครับอือหือเรียบร้อยตายห่าเลย ลองดูตรงนี้ดิตรงนี้มีอะไรโอ้ตรงนี้มีตีนไง หืม หืมหืม เออ ไปไป ไปทางไหนไป แน่แน่ เฮ้ยโชโชโช โอเคมาอัพดาบไปก่อนมา อะไรอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคขึ้นไปตรงนี้ ขึ้นไปครับปึ๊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 บ โอเค ตรงนี้เป็นไรวะ อ๋อไอ้เฮียนี่มึงอยู่ข้างบนเหรอมึงอยู่ข้างบนเหรอหืม เรียบร้อยล่วง เฮ้ย ตกเลยกู หืมอืม หืมเดี๋ยวมา มาไม่โดนสักทีเออโอ้โห มา โอ้ยไม่โดนเออโดนโดนโดนอยู่ไปโชว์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 แล้วก็เสียบ หืมอืม อืมมา ไม่โดนสักทีปึ๊บเฮ้ยโชว์ เฮ้ยโชว์ เฮ้ยบวก บวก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  เรียบร้อย โอเคเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนเปลี่ยนอาวุธหน่อยเหมือนเหมือนมันจะได้อาวุธสี่ดาวมานี่ไง ใส่แม่งเลย โอเคชุด ชุดได้อะไรมา ชุดมันก็มันเหมือนกันหมดเลยวะ เออเอา ลองดูหมวกดิ หมวกมีบางขายถั่วมาวะ แมะนี่แหละ นะครับโอเคไป เดี๋ยวกู โอ้โหได้ได้อย่างเงี้ย โอเคได้ล็อกไว้แล้วเนี่ยหืมหืม หืมชัว มาเล่นเป็นกวนอูครับปึ๊บชัวโอ้โหแรงอยู่นะ แรงอยู่แรงอยู่ ไปครับ เฮ้ย ชัวหลับ แป๊บหนึ่งดังนั้นน่ะไปเฮ้ยแป๊บหนึ่ง มา อะไร ทีเดียวนั่นแหละ ล่วง ไปไงไปไงต่อวะ โอเคเหมือนเราต้องขึ้นไปตรงนี้นะครับปึ๊บ แป๊บหนึ่ง ขึ้นไป อ่า ไปปักธงก่อน จริงๆอ่ะผมผมล่วงเองนะอืม โง่เองไงเนี่ยปึ๊บปักไป ปึ๊บโอเค เดี๋ยวนะลองเรียกงูออกมาดิ ลองเรียกงูออกมาดิเปิบนี่ไงฮะ งู คอยพ่นคอยพ่นพิษ อ้าวเปิดไม่ได้วะ โอ้ เปิดไม่ได้รับไปไงอ่ะ ก็ต้องไปทางนู้นใช่ปะ โชโชโอเค เราไปไงเนี่ย เหมือนจะมาทางนู้นได้นะท่านผู้ชม ไป เออปึ๊บเชะโอเคเอ้า นี่ไงแล้วก็มาทางนี้โอเคตรงนี้ชำระล้างหมดแล้วปึ๊บ แน่มา มาเด้มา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  หืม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 เฮ้ยชู แล้วก็เฮ้ยชู แล้วก็เฮ้ยบวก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 แล้วก็เสยแล้วก็เออมาบัฟเป็นดาบไฟแล้วก็จัดซา สัตว์เรียบร้อย โอ้โหมันครับกวนอูเล่นมันจัด ไม่ฮะ โอ้มันมันมัน เฮ้ยอะไรเฮ้ยแน่ กูหลบได้อืมหืมโอเคมา พอกูกดอัพปุ๊บแล้วมึงก็อันนี้เลยนะไอ้เวนนี่ โอเคเข้าไปในเหมืองวะ เข้าไปในเหมืองแล้วเนี่ยโอ้โหลงมาใต้ดินอีกกู ลงมาใต้ดินอีกเฮ้ยชัวชัวแล้วก็เสยเสยมา เสยเสย คนอูแรงนะครับ โอ้เจอซอมบี้ว่ะโอ้ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเฮ้ย ปูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปูปู เออ ชัวโอเค ไอ้เฮียตัวไหนพ่นพิษวะอ๋อ มึงอยากตายเหรอ ปักธงครับเปิบ กูเบื่อมึงจริงๆเลยให้ตายดิ มา มึง มาเอ้ยไม่โดนเออเออ เรียบร้อยล่วง เหมือนมันไปทางนี้ปะ เดี๋ยวมันไปทางไหนอ่ะ ไปทางนี้เหรอ เปิดอีกไม่ได้ ไปอย่างนี้ครับ โอ้ทางนี้มีเม่นอ๋อทางนี้เป็นทางตันเออ ล่วงทั้งหมด อ๋อเหมือนทางนี้จะเป็นทางตันอ่ะมันเป็นทางตันกูก็ไปทางนี้ก็ได้อืม วิ่งให้มันมืดเล่น มาเฮ้ย อืมอืมดาบไฟฟ้ามา โอเคปึ๊บมาเฮ้ยชัวชัวอืมแทงระบิด แทงระบิด ในคุกมีอะไรไหม อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิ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 เรียบร้อยล่วง ไปครับ พักนี้เราจะลงวูลองยาวๆเลยนะ เปิบช่วยไม่ได้วะ เปิบ มันต้องไปทางไหน เจอแยะเจอส้นตีนแยะจริงๆแม่งไม่อยากรู้อะไรเลยนะเนี่ยเลยเนี่ย โอเคระเบิดไปมึง เฮ้ย โอ้โหปลาส้นตีนเยอะเลยตรงเนี้ยปลาส้นตีนเยอะเลยมาดาบไฟมาเฮ้ยอืมสร้างกำแพงสร้างกำแพงหนามอืมมามามา โอเคเฮ้ยบวกบวกบวกเสยเสยเฮ้ยเออ ดาบไฟฟ้ามาเฮ้ย เฮ้ยอ่ะโชโช โช โช แล้วก็โชโชโช เฮ้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค นี่เราเปลี่ยนเป็นหอกแล้วท่านผู้ชม แป๊บหนึ่งวอลนี้มาอืมอืม อืมอืมล่วงใช่ไหมมึงอืมโอเคมาดาบไฟแล้วปึ๊บ ปึ๊บมาปึ๊บโอเค เฮ้ยเออชัวแล้วก็เสยเหลือมึงใช่ไหม ตัวตอดเนี่ยตัวตอดเนี่ย ใครขว้างอันนี้กูไปวะอืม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 ใครมันขว้างก้อนอิฐใส่กูวะ ฮะไอเฮียตัวไหน หมดแล้วเหรอ เออหมดแล้วจ้าวันเฮ้ย เจอไอเคโกบอีกแล้ว โอเคเจอไอเคโกบปุ๊บบวกดิบวก มาบวกชัวชัวชัว โอ้ย เฮ้ยกลัวปะเนี่ยกลัวปะเนี่ย เฮ้ยแพนด้า แพนด้ามันตัวโตโต ไปไปไงเนี่ยเอาไปอย่างงี้เอา หวังว่าเราคงไม่ได้มาที่เดิมนะครับ มาชุบเบย เฮ้ยเออ เสยเสยแล้วก็ปวก อืม เฮ้ยเสยล่วง ล่วงหมดแล้วไปดิ อ๋อทางนี้เป็นตัวปักธงเหรอ ปักธงเล็กก่อนโอเค เหมือนเรามาที่เดิมนะเนี่ย ไปไปได้ปะเนี่ย ไปไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อมีทางไปมีทางไปโอเคขึ้นไป ต้องปีนขึ้นไปนะครับปึ๊บไป โอ้ปีนหลายขั้นแท้สูงคักเนาะ อืม ในที่สุดเราก็เจอประตูแล้ว เปิดอันนี้ต้องเปิดได้ครับ เออ มา ปักธงรออย่างเงี้ยปักธงครับ บึบเขาให้ ร้อย ไป อ่าเสยเรียบร้อย ตับเต็มที่มึง เสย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 ปึ๊บแล้วก็เออ ชัว ชัวชัว ชัวมานี่มึงมานี่มึงหืมโดนไปไปมึงเออ โดนไปไป ไปไปก็ตายได้ เอ้ย มา กูดาบไฟรอเลย มาอืมมาหัวชัวแล้วก็ควงควง ควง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 แล้วก็เสย ตายทั้งคู่ตายทั้งคู่โอเค มันไปทางนี้มันไม่มีประโยชน์แล้วมันก็ต้องไปทางนี้ป่ะ ไปครับไป ใครมันจะต้องมีอะไรบางอย่างในนี้ แน่นอน มันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไหนกูลองไปตรงนี้ดูดิ โอ้โหลานกว้างอย่างนี้ ใช่ไหม แป๊บหนึ่งชำระล้างปึ๊บโอเค ชำระล้างเจอมิ mini boss เลยท่านผู้ชมมาหมูป่าตัวนี้เราจัดการไปแล้วโป๊ก มาเฮ้ยโชว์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  โชว์มาเรียกงูออกมา มา งูจัดการมาลูกปึ๊บโอเคงูจัดการไปแล้วครับผมในฮะงูเรียกพิษออกมาอืม อืม เรียบร้อย นี่ไงงูเราพ่นพิษอยู่ ปึ๊บชัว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  มิ mini boss เหรอมึงเออ เฮ้ย mini boss เหรอเออ ชัวเรียบร้อย เรียบร้อยเลย โอเคเดี๋ยวมาปักธงตรงนี้ครับ เออผมคิดว่าแล้วมันจะต้องมีอะไรตรงนี้ จริง เปิดปักไปดิ โอเค ปักตรงนี้แล้วกูไปตรงไหนเนี่ย ไปข้างหน้าดีกว่า ไม่รู้เรามาจากตรงไหนวะ เรามาจากตรงนี้เราต้องไปข้างหน้าดิเออ เราต้องไปฝั่งโน้นดิ เพราะว่าทางมันคุ้นๆอยู่นะครับนี่ไงมาละเจอเจอเสือสองตัวล่อตัวแคบก่อนเลยมึง มากลัวไหมเนี่ยกลัวไหมเนี่ยเออเฮ้ยมา ไฟแล้วกูอะไฟแล้วมึงมา อ๋ออืม หืมหืม เรียบร้อยครับ เรียบร้อยล่วง พอเจอเสือแล้วปุ๊บเราก็ต้องจัดมัน เฮ้ย โชว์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 แล้วก็โชว์เฮ้ยโชว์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 แล้วก็ปรึบแล้วก็เสียบเรียบร้อย ตาย เออ ไปครับ เจออะไรอะไรเม่นระเบิดเหรอ เออระเบิดไปซะมึงอะโง่เอง โอเคเราชำระล้างนี่เปรึบ อะไรอะ ต้องการเหรอต้องการเหรอ หาหาหาหืมหืม หืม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  ปึ๊บปึ๊บ โช ล่วง โอเคปักธงครับ ปับ ไปได้ไหม ไปไม่ได้วะ แล้วไปไปไม่ได้แล้วไปไง อย่างเงี้ยก็ตันอะ ลำบากแกกู ตันอะ อ๋อต้องมาทางนี้เหรอ ก็มันไปไม่ได้ปะ อ๋อต้องอย่าบอกนะ ต้องขึ้นอะ ต้องขึ้นอันนี้ปะ ต้องขึ้นเหรอ ขึ้นได้เหรอ ขึ้นไม่ได้นะครับ ไปไงอ่ะ อ๋อ ต้องมาทางนี้เหรอ เฮ้ยตกตกตกเฮ้ยเกือบตกกู โอเคต้องมาทางนี้นะครับ ต้องดูดีๆครับอืม เปิดได้ไหมเปิดไม่ได้ช่างแม่งเปิดไม่ได้ โอ้ด่านนี้ซับซ้อนว่ะ ต้อง มาเผชิญในวังโอเค ไหนอะเข้า cutscene แล้วนี่ไงลิปโป้ ทำไมคนนี้ถึงตามลิปโป้วะ อือไอ้เฮียนี่ไม่น่ามีผู้หญิงแบบตามเยอะเนี่ยหูเออกรีดแล้วครับหืม อือหือ
宴に水を差しよ。
แกนี่มาโคตรมาขัดจังหวะความสุขจริงๆเลยว่ะ
ここからは
หาที่ตายชัดๆ
貴様の悲鳴で
แกคิดว่าฉันจะปานีหรือไง
盛り上げてもらう。
มาเข้ามา โอ้บอสไฟครับ
わしの貸し切りよ。
บอสไฟว่ะ
心置きなく
โอเค
踊り狂うがよいわ。
อ่าหลบหลบ หลบ ปึ๊บโดนไหมนะไม่โดนว่ะแม่ง โอเคหัวดาบไฟฟ้ามาโหกูหลบได้ หลบได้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 แล้วก็หลบได้ หลบได้มาหืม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 เรียบร้อยมึง มาเป็นไฟแล้วกูอะมาปุ๊บ เสยแล้วก็ตามท่าด้วยอืมชัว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  มามึงหืมหืมโชเสยเฮ้ย ไอ้เดี๋ยวก่อนดีเออ เรียบร้อย งูมาเรียบร้อยงูจัดการมัน กูให้งูจัดการครับเออเออ มา จบนะ เอ้ย จับดาบไว้เออ อย่าบอกนะครับฉาก love scene ลิโป้กับนางลำ
古老館で見てからずっと気になってた。その背中、忘れるわけない。
เด้งมาเลย เกมจีนแต่ว่า
兄さん、どうして、なぜ董卓と一緒にいるの？
เอามาเป็นคนรักกันปะ
人違いだ。呂布、失格だ。
เอาพลังมา
挑戦ちょうどよい。お前も兵となれ。
อย่าเข้ามาด้วยไม่งั้นดังนี่ตาย เรียบร้อย ลิโป้แทงครับ แทงใครเมียใครมึงรู้ซะด้วย
ここでわしを
นี่แกทรยศ
裏切るか。
หรือไงวะเนี่ย
よかろう。弾薬は貴様のものだ。呂布。
ตายครับ อืมบิดแล้วดึงออก โอ้โหสลัดเลือดด้วย
騒ぎになる前に去れ。
兄さん。
俺に構うな。
เอ่อพี่ เอาเป็นพี่ครับเป็นพี่ครับ
長領、連れて行け。
お引き取りを。
ちょっと待って。
ลิปโป้คิดจะทำอะไรวะ
兄さんは弾薬をどうするつもりなの？
พี่เขาจะทำอะไร
拙者はただ呂布殿に従うのみ。
ตอนแรกคิดว่าเป็นเมียแต่แม่งพอเรียกว่า
さあ、こちらへ。
อีสะแม่งใช่เลยครับพี่ครับสายญี่ปุ่นแปลว่าพี่นะฮะ มันไปทำอะไรกันวะ
ありがとう。
ขอบคุณนะ
また助けられたね。
ยังไงก็ต้องขอบคุณอีกรอบนึงอ่ะ
どうしても確かめたくて。でも、ようやく確信が持てた。
เอาละครับมอบอัญมณีให้แล้วครับ เอาตรงฟีนิกซ์ยังไม่ได้ใช้เลย อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
別れも言わずに姿を消したあの兄の夢中で追い続けたあの背中。どうして弾薬に手を伸ばしているのか。
อืม คนที่ติดตามพระเอกอ๋อมาเป็นนางรำ
知らないことには笑い合った日々は戻ってこない。
อ๋อน้องน้องคนนี้นี่เองตั้งแต่ต้นเรื่องโอ้โหเปลี่ยนชงเปลี่ยนชุดเลยจำไม่ได้เลย
妖気の闇を切り裂き進むあなたの姿が
อ๋อมีพี่เป็นลิปโป้เหรอ
私に覚悟を決めさせた。たとえ刃を交えることになろうとも、問いただすことができるのは妹たる私だけ。
เฮ้ยยูนิคอร์นวะ โอ้ยูนิคอร์นครับยูนิคอร์นไฟ โอ้โหดู โอเค ได้ยูนิคอร์นแล้ว
絶対諦めない。
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
意地っ張りなとこだけは
พี่เนี่ย
兄さんにも負けないから。
เป็นคนดีจะตายเขาไม่ทำร้ายหรอก ไปแล้ว อ้าวเทพกระเรียนอีกแล้วอ่ะ
あいつが生きておったとはな。また共に修行に励める日が戻ればよいが。
小生がまた一つ美雨の空に落ちました。董卓を撃った呂布は弾薬を奪い美雨を去ります。東大最強の武人の手に弾薬が渡ったのです。
นี่ไงลิปโป้ ลิปโป้มีวางแผนที่จะทำอะไรนะครับทั้งที่เอาขุมพลังของ
曹操は呂布を危険視し討伐に動き出しますが、
อ่าน้ำอมฤตของไอ้หมานเต่าไป
呂布は牧羊城を奪取。
ไปเยอะมากเลย แล้วก็ไล่ยึดเหรอ ตอนนี้ลิปโป้ไล่ยึดเมืองเลยนะครับเนี่ยเท่าที่อ่านดูนะครับเนี่ย
逆襲を受けた曹操軍は苦戦を強いられます。
โอ้โหทำให้เมืองแบบ อือหือ
道を開けよ。
นี่ไงลิปโป้มายึดจริงๆด้วยท่านผู้ชม
奥を奪い返せ。
เอาละครับสงครามสามก๊กของแท้ครับแบบนี้เหมือนดูหนังอ่ะ อือหืออือหือ อืมอืมอืมอือหือ
やるな、抜かるなよ。
อย่าประมาทเชียวนะ อือหือลิปโป้ล่าอาณานิคมจริงนะครับผม โอ้โหสองลุมหนึ่งครับท่านผู้ชม อือหือ ลิปโป้เป็น last boss เหรอ ไอ้อังไอ้ลัทธิเต่ามันเป็น last boss อะ ตั้งแต่ต้นเรื่องที่มันเอามังกรอู่หลงไป
さすがは呂布よ。
เก่งคำล่ำลือจริงๆนะ
曹操軍の力はこんなものか。
พื้นดินจีนต้องเป็นของฉัน ไปครับ
現状、深追いはするな。
ระวังตัวด้วยนะ โอเคครับก็มาเป็น episode ต่อไปอ่ะ อี พี นี้จบไวหน่อยนะครับผมก็อ่ะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเอาไว้เจอกัน อี พี หน้าก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ